ครับ อยู่ข้างในเรียบร้อย
มีอาเมียวด้วยนะ
ตรงไหนก่อน แดง ไหว้ตรงนี้ก่อน
ตรงที่ตี่แปะบอกก่อน ไหว้ตรงนี้
แล้วก็ข้างในสาม
ไปตี้อาม่า ดาวเลี้ยวขวา
อาม่า เจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็แปะกง
อากงครับ ทำไมทางจีนกระถางธูปต้องเอาผ้าแดงผูกเพราะอะไรครับ
อ้าว ใช่ไง ใช่ หมายว่าเป็นมงคล
สาม ทีละสาม
แล้วมีกิมฮวยเพราะอะไรครับ
กิมฮวยนี่แปลว่ายกย่องให้เกียรติ
อ๋อ
เป็นการยกย่อง
ต้องใส่ที่กระถางธูป ไม่ติดที่องค์อะไร
ไม่ ไม่ องค์ติดอยู่ที่เรารับ ไอ้ที่ว่าอะไร ไฉ่สิงเอี๊ยะ เราก็มีติดอยู่
โหเกียวโพ้ยอะไรนะเนี่ย ซื้อโหเกียวโพ้ยมา
ทั่วไปก็ส่วนใหญ่จะที่กระถางธูป
ครับ อากงครับ คำว่า ชงซัวเต๋าเจี้ยง เจี้ยง
อะไร
เขาเขียนอะ ชงซัว
ชงซัวหมายว่าชื่อของสถานที่นี้ เต๋าเจี้ยงหมายว่าผู้ที่บำเพ็ญอยู่นี่ ผู้ที่เป็นเจ้าสำนัก
อ๋อ หมายความว่า
เป็นเจ้าสำนัก แถวนี้เขาเรียก ทางจีนเขาเรียกว่าชงซัน
ชงซัน อ๋อ ชื่อสถานที่ อ๋อ ชง
นี่แปลว่าเจ้าสำนัก เจ้าสำนักแห่งชงซัน
ชงซัว ชงซัว ชงซัวเต๋าเจี้ยง เต๋า
เจี้ยง เต๋าเจี้ยงแปลว่าผู้ที่บำเพ็ญอยู่นี่
ไม่ติดหนึ่งอัน
อ๋อ เต๋าเจี้ยง
ว่าเป็นเจ้า
อ๋อ เหมือนกับเตาหยิน เตาหยิน
เจ้า เตาเจี้ยง เต้าหยิน
อันนี้เหรอ
เจี้ยงนี่แปลว่าสูงกว่าไง อ๋อ เต้าหยินก็คือทั่วไปไง
ใช่ไหม มีติดใช่ไหม
อะไรล่ะ
ดับหนึ่ง
อันนี้นั่นไหว้แล้วใช่ไหม ข้างนอกนี่ไหว้
อ๋อ มา ยังไม่ได้สวด
เอาไปเลย ไปเลย พระไหว้ก่อน ไหว้ที่ติดแบบว่าแล้วไหว้อันเนี้ยหน่อย อันนี้เอาที่แม่ตำหนัก ไม่สบายเดินทาง
พร้อม พร้อม
สาธุ
โหงเฉีย ทีตี่แปบ้อ ป๋ออิ๋วเผงอัง โหงเฉีย ทีตี่แปบ้อ ป๋ออิ๋วเผงอัง โหงเฉีย ทีตี่แปบ้อ ป๋ออิ๋วเผงอัง สาธุ เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา ฟ้าดิน ทีตี่แปบ้อ นิมิตวงไต่ตี่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ ท่านทุกๆ องค์ ประเคนถวาย สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยว มีแถวมันนึ่งปุ้น ธรรมดาเนี่ย วันนี้เรา
นะโม กวนซืออิมพอซาก นะโมฮก นะโมฮวบ นะโมเจง นะโมกิ่วโป้กิ่วหลัง นะโม กวนซืออิมพอซาก ฮกฮวบป๋อเผงอัง นะโม กวนซืออิมพอซาก นะโมฮก นะโมฮวบ นะโมเจง นะโมกิ่วโป้กิ่วหลัง นะโม กวนซืออิมพอซาก ฮกฮวบป๋อเผงอัง นะโม กวนซืออิมพอซาก นะโมฮก นะโมฮวบ นะโมเจง นะโมกิ่วโป้กิ่วหลัง นะโม กวนซืออิมพอซาก ฮกฮวบป๋อเผงอัง โอม มานี เปนเม โหง โอม มานี เปเม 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 โหง โอม มา Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ด้วยจิตศรัทธา พระแม่แห่งการปลดทุกข์ บำรุงสันติสุข นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากทะเลทุกข์ ถึงฝั่งแห่งสันติสุข บัดนี้เราลูกหลานมีพลอยอนงค์พร้อมกับคณะมาถวายผลไม้แด่พระแม่ ขอพระแม่โปรดเมตตารับ และขอพระแม่โปรดเมตตาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ค้าขายดี ค้าขายดี ค้าขายดี สูงสูง สูงสูง ราบรื่นด้วยเทอญ สาธุ
ไหว้เสร็จแล้วก็พาไอ้ปอย ครับ ไหว้ขอ
ครับผม กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
แปะกง
แปะกง
ตั่วแปะกง
ตั่วแปะกง
หยี่แปะกง
หยี่แปะกง
ซาแปะกง
ซาแปะกง
สี่แปะกง
สี่แปะกง
โหงวแปะกง
โหงวแปะกง
อู่เซี๊ยะ
อู่เซี๊ยะ
จูอุ่ยแปะกง
จูอุ่ยแปะกง
ไหลเกี๋ยซุง
ไหลเกี๋ยซุง
หวงป่าย
หวงป่าย
ตี้จื้ออู่คิ้ว
ตี้จื้ออู่คิ้ว
อู่คิ้วแปะกง
อู่คิ้วแปะกง
ซือไซซือฮก
ซือไซซือฮก
ไต่เก็กอู่หลี
ไต่เก็กอู่หลี
ชุกยิบเผ่งอัง
ชุกยิบเผ่งอัง
แปะกงป๋ออิ๋ว
แปะกงป๋ออิ๋ว
กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
ฮวกลักบ่เปียง
ฮวกลักบ่เปียง
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
แปะกง
แปะกง
ตั่วแปะกง
ตั่วแปะกง
หยี่แปะกง
หยี่แปะกง
ซาแปะกง
ซาแปะกง
สี่แปะกง
สี่แปะกง
โหงวแปะกง
โหงวแปะกง
อู่เซี๊ยะ
อู่เซี๊ยะ
จูอุ่ยแปะกง
จูอุ่ยแปะกง
ไหลเกี๋ยซุง
ไหลเกี๋ยซุง
หวงป่าย
หวงป่าย
ตี้จื้ออู่คิ้ว
ตี้จื้ออู่คิ้ว
อู่คิ้วแปะกง
อู่คิ้วแปะกง
ซือไซซือฮก
ซือไซซือฮก
ไต่เก็กอู่หลี
ไต่เก็กอู่หลี
ชุกยิบเผ่งอัง
ชุกยิบเผ่งอัง
แปะกงป๋ออิ๋ว
แปะกงป๋ออิ๋ว
กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
ฮวกลักบ่เปียง
ฮวกลักบ่เปียง
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
แปะกง
แปะกง
ตั่วแปะกง
ตั่วแปะกง
หยี่แปะกง
หยี่แปะกง
ซาแปะกง
ซาแปะกง
สี่แปะกง
สี่แปะกง
โหงวแปะกง
โหงวแปะกง
อู่เซี๊ยะ
อู่เซี๊ยะ
จูอุ่ยแปะกง
จูอุ่ยแปะกง
ไหลเกี๋ยซุง
ไหลเกี๋ยซุง
หวงป่าย
หวงป่าย
ตี้จื้ออู่คิ้ว
ตี้จื้ออู่คิ้ว
อู่คิ้วแปะกง
อู่คิ้วแปะกง
ซือไซซือฮก
ซือไซซือฮก
ไต่เก็กอู่หลี
ไต่เก็กอู่หลี
ชุกยิบเผ่งอัง
ชุกยิบเผ่งอัง
แปะกงป๋ออิ๋ว
แปะกงป๋ออิ๋ว
กำเทียงไต่ตี่
กำเทียงไต่ตี่
ฮวกลักบ่เปียง
ฮวกลักบ่เปียง
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
เสียงจ่าย เสียงจ่าย
สาธุ ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาองค์พ่อแปะกง กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง ด้วยจิตศรัทธา บัดนี้ขอบารมีองค์พ่อโปรดเมตตาช่วยเหลือ พลอยอนงค์กาญใจ
ไม่ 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 เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่เรียบร้อยก่อน เราไหว้เรียบร้อย เดี๋ยวไอ้พลอยจะ
มานะพลอย
ไอ้ก็นำพา อ๋อ อันนี้เรียบร้อยเลย
ครับ เรียบร้อยแล้ว น้าพลอยมาอยู่
ทีนี้เองเข้าไป อ้อนวอน อ้อนวอน อู่คิ้ว อู่คิ้วแปลว่าอ้อนวอน ไม่ใช่ขออย่างเดียว
ครับ
เราต้องอ้อนวอนท่าน แล้วนี้อ้อนวอนพลังมา แล้วทีนี้ก็จะให้อธิษฐานนี่จะขออะไรอะไร แล้วก็จะปวกปวยว่ายังไงเป็นยังไงชี้แจง
ครับ โหงเฉีย กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง โหงเฉีย กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง ฮวกลักบ่เปียง เสียงจ่าย เสียงจ่าย โหงเฉีย กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง ฮวกลักบ่เปียง เสียงจ่าย เสียงจ่าย โหงไป่ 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 กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง ฮวกลักบ่เปียง เสียงจ่าย เสียงจ่าย บัดนี้ขออัญเชิญมหาพลังขององค์พ่อแปะกง กำเทียงไต่ตี่ หยี่แปะกง ประทานทิพยญาณ ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ให้กับพลอยอนงค์กาญใจ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เส็งลี่ห่อฮ่อ เฮงเฮง ค้าขายเจริญรุ่งเรือง สาธุ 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 โอม
เอา ทีนี้เอาไว้ตั้งไว้ ทีนี้ก็คือว่าให้อธิษฐานว่า ครับ มีอะไรที่จะอธิษฐานว่าเราจะมาทำความสะอาดตอนปลายปีเนี่ยนะ ครับ ตรงไหนที่ควรเปลี่ยนเราจะเปลี่ยน ตรงไหนควรทำความสะอาด ควรซ่อมแซมเราก็จะทำนะ ขอให้เทวากง เทวากงช่วย ช่วยทีนี้ช่วยในเรื่องอะไร เองก็ต้องอธิษฐานบอกว่า ที่สมมติว่าเราไปขายเนี่ย ใคร ชื่ออะไร กำลังติดต่อกับใคร จะให้ช่วยยังไง อธิษฐาน เอาเป็นเรื่องๆ ไป เรื่องจากแรกก่อน เรื่องจากแรกว่า คุณจะขายยังไง เป็นยังไง มีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง ทั้งหมดคืออะไร ก็บอกอากง ที่บอกอากงปั๊บเนี่ย เราจะอ้อนวอนให้อากงเนี่ยช่วยยังไง เข้าใจเนาะ อธิษฐานไป พออธิษฐานไป อธิษฐานไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็นั่น เอาเป็นเรื่องๆ ก่อน เรื่องนี้ก่อน ที่อธิษฐานไปว่า
ขอสี่ข้อได้ไหมคะ
เราเอาทีละข้อก่อน เราจะปวกป่วยเป็นข้อๆ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มั่ว ไม่มั่ว เราจะเป็นข้อๆ ข้อนี้อ่ะ ข้อนี้เดี๋ยวเผื่ออากงจะชี้แนะว่า อีต้องทำอะไรเพิ่มไหม
ค่ะ
ต้องอะไรเพิ่มไหม อีถึงจะสำเร็จอะไรอย่างนี้ เป็นข้อๆ แต่ทุกข้อเราจะลงท้ายด้วยว่าเราสัญญาว่าเราจะมาดูแลศาล ทำให้สะอาด ทำให้ดีขึ้นนะ สิ่งไหนที่ตรงนี้สมควรจะทะนุบำรุงใหม่ เราก็จะจัดหาทำมาทะนุ เขาเรียกว่าทะนุบำรุง เอาเป็นข้อๆ ก็ปวกป่วย ว่าอากงรับ เห็นด้วย แล้วอากงรับ แล้วก็เอาทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็
อะไร
ว่าไป
ข้อที่ 1
ขอเป็นข้อๆ
ปวกป่วย
ต้องถอยออกมาอีกนิดนึง บอกชื่อบอกอะไรเนี่ย ใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วเจตนาเองขออะไร ขอให้สำเร็จยังไง ตรงไหนที่เป็นอุปสรรค บอกกล่าวได้
ได้ เซ็กป่วยผ่าน
เอาละ หนึ่งข้อแล้ว
สูงสูง สูง
จำไว้นะ จำไว้ว่าเราขออะไรต้องทำอะไรเนาะ เอาทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ถ้า
ไปเรื่องที่ 2
เรื่องเป็นเรื่อง เรื่องขออะไรเป็นยังไง ใครเกี่ยวข้อง แล้ววิธีจัดการมึงจัดการยังไง ถูกต้องหรือเปล่า อากงก็จะชี้นะ เองควรจะหาสมุดจดนะ ไปจดนะ
หนูจดในโทรศัพท์
ได้ โทรศัพท์ก็ได้ ถ้าจดสมุดก็ดี เขาเรียกว่าสมุดสัญญาที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจะจดเอาไว้เลย มันจะไม่พลาด โทรศัพท์บางครั้งมันพลาด เจออะไรบางครั้งเนี่ยมันลบไปเลย เดี๋ยว เอ๊ะ ไม่มีถุง มีถุงพลาสติกเล็กๆ จะให้มาขอเฮียห้วย
มีถุงพลาสติกที่เราใส่ผลไม้
เดี๋ยวให้ขอเฮียห้วย เฮียห้วยไปใส่ไว้ที่บ้าน
ครับ ผมกะว่าเส้น ขอเส้นอรูปคำ แล้วก็
ไม่ ไม่รู้อะ
ธูปอะ ไม่เอาอรูปคำ
เพราะทางจีนเขาถือผงธูป ขนาดที่อยู่เมืองจีนนี่ก็ติดมาเลยคนท่านมา จะใช้ผงธูป
มีต้องเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
นี่อะไร
อันนี้หนูขอ
ไม่ใช่เพิ่มเติมอย่างเดียว ต้องถามว่าเขาพูดยังไง
อันนี้หนูขอ
ต้องการขออะไร
เกี่ยวกับ
มันยังไง
เกี่ยวกับลูกค้าที่ติดหนี้หนูอะค่ะ
ติดหนี้หนู ติดหนี้หนู เอ็งบอกชื่อไหม
ให้เขานะ
เอ็งบอกชื่อไหม
ชื่อมีนะ
ชื่อคนติดหนี้ เอ็ง ทีนี้เอ็งจะขอยังไงล่ะ
ขอให้เขาใช้หนี้หนูอะค่ะ แล้วถ้าได้
เดี๋ยว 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 ใช้หนี้หนูเนี่ยมันติดกันเท่าไหร่
400,000 กว่า
400,000 น่ะ
ค่ะ
เอา 100,000 ก่อนไหม
100,000 ก่อนเหรอ
เออ ขออากงบอกว่า ตรงนี้ขอให้ช่วยอีอ่ะ เอาเงินมาคืนให้ 100,000 ก่อนคนนี้อะ
ค่ะ
นะ เราขออากงอ้อนวอน เพราะว่าวันนี้เราก็มีความทุกข์ร้อนเกี่ยวเรื่องเงิน
ค่ะ
ก็ขอดลบันดาลให้เขามีใจที่จะมา เราไปทวง เราไปคุยแล้วได้ผล 100,000 โอเค
ผ่าน ผ่าน
เออ นะ 100,000 นะ มึงไม่ต้องเอาเยอะ
ค่ะ
คือว่าขอสักหนึ่งในสี่เนี่ย คุณมาให้ฉันก่อน
ค่ะ
เออ นะ ก็
แล้วหนูก็ไปขอเขาแสน
เออ ไปคุยแสนหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อย 150,000 อะไรแล้วให้ต่อรอง
ค่ะ
ต่อไปเรื่องที่
ถ้าสมมติเราไปต่อรอง ได้ให้ 100,000 เหมือนว่าเรายอมอ่ะ ลดให้หน่อย
ค่ะ
ลดให้หน่อย แล้วทีนี้เรื่องต่อไปถ้ามี
ข้อที่ 3 ผ่าน โอ้ ไม่ใช่
นี่อะไร
คว่ำ คว่ำ
ถามว่าเขาไม่ใช่ ถามอีกเลยว่าอีขออะไร
อันนี้ขอให้มีลูกค้ามาซื้อของในร้านเยอะๆ ขอให้ร้านขายดี
อ๋อ อันนี้มันกว้างเกินไป
ค่ะ
สมมติว่าอย่างนี้ สมมติที่ร้านนี่นะ เวนี้เราอยากให้ ขอให้มันมีรายได้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม ขอให้ที่ร้านเนี่ยมีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มยังไงล่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนกับตะกี้อ่ะ คุณต้องต่อรอง มาเยอะๆ เยอะๆ ไม่มีจำนวน คุณก็ขอ สมมติว่าวันนี้เราขายเท่าไหร่
สมมติขายได้วันละ
เวลานี้
30,000 อ่ะ
วันนี้ 30,000 เราจะให้มากขึ้นเอาสี่หรือสี่ครึ่งไหม อะไรก็ว่าไป
อ๋อ
คือเพิ่มจากอัตราเก่า นะ ขอให้ขายดี ขายเพิ่มจากอัตราเก่า
เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เท่าไหร่ บอกเก่า ร้านอยู่ตรงไหน เอ็งต้องบอกรายละเอียด ไม่ใช่ร้านของหนู ร้านของหนูไม่รู้อยู่ตรงไหน จะไปคุยกับเจ้าที่ก็
เยอะไปนะ
ทีนี้อีต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ท่านก็จะตรวจดูว่ามันติดขัด บางครั้งติดขัดอะไร ติดขัดเพราะเจ้าที่ ติดขัดเพราะว่าบุคคล หรือติดขัดมีสิ่งกีดขวาง ท่านก็จะชี้แนะ แล้วก็ไปแก้ บางครั้งต้องไปแก้ คิดว่าร้านอีอาจจะมีสิ่งกีดขวาง อีแซสัว แซสัวนี่สักพักหนึ่งจะมา ป้ายคุณบางครั้งเก่าไปแล้วก็ได้
โอ้ ลืมถามเลย เจ้าที่ที่บ้านที่คราวที่แล้วนี่ ได้ไหว้หรือยังก็ไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวก็ค่อยคุย บอกให้ละเอียด ละเอียด แล้วคืออย่าไปเกินไป เราขอทีละขั้น ขอให้มีลูกค้ามา อ่ะ เอา เซ็ง
เซ็งป่วยสูงๆ
โอเค
เขาเข้าใจนะ เอ้ย เราต้องรู้จักอ้อนวอนแล้วต่อรอง เราต้องจัดการ บางครั้งมันเกิน มันเป็นเกินความจริงที่มันไม่สามารถนะ ทีนี้เราต้องลดหย่อนนะ การที่ขายไม่ดีอะไรต้องดูนะ บางครั้งอีแซสัว แล้วไอ้ป้ายแซสัวเนี่ย เราเคยไปเช็ดไหม มันบางครั้งมันสกปรก เราไม่เช็ด หนึ่งละ
ป้าย คือป้ายอันไหน
ไอ้ที่ป้ายข้างหน้าที่ทำพิธี
โป๊กล้วยอะ ยานแปดทิศนะ
เราต้องไหว้ด้วยนะ บางครั้งต้องไหว้ด้วย แล้วก็บางครั้งต้องทำความสะอาด บางครั้งสกปรกไป
แต่ว่าเราถึงไข่แปดฟองอะ ที่นั่นทำพิธีหน้าร้านน่ะ นะ พอดูหน้าร้านเลย ตรง
ขึ้นไปจะเห็นนะ
มองเหนือหัวไปหน่อยเดียวนะ
บางครั้งอีแซสัว เพราะตรงนั้นมันแซสัวอยู่แล้ว แซสัวถ้าหากว่ามึงไหว้นะ ก็โอเคนะ ไม่กั้นอ่ะ ทำไมบางครั้งเขาปิดกั้นอ่ะ คนมาแล้ว โอ๊ย ไม่ผ่านแล้ว ไม่อยากแวะซื้ออะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
เนี่ย อย่าไปละเลย ละเลยไม่ได้ บางครั้งก็ปล่อยทิ้งอะไรวะ
อันนั้นนี่เดือน 1 เราต้องไข่แปดฟองไหว้นะ
มีไข่ต้มอะ
ไข่ต้มอะ แปดฟองอะ ไหว้
เจียงจือเอียเนี่ย เคยดูนะ เข้าใจไหม
มี
โอเคนะ รู้ว่านะ รู้ เรื่องอะไรก็อธิษฐานเลย
ข้อที่ 4
เสียงโปยสูงๆ สาธุ
โอเค เข้าใจเนาะ
ค่ะ
สี่เรื่องใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
อันนี้งานไลฟ์สด
ได้ ได้ งานไลฟ์สดเองก็ต้อง อะไรอ่ะ ชื่ออะไร แต่ละคนที่ไลฟ์อ่ะ ชื่ออะไร เป็นยังไง แล้วต้องสอนอีกว่า มีเวลาก่อนไลฟ์ต้องตั้งฐานจิตยังไง ต้องระลึกถึงองค์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ช่วยในการไลฟ์ ไลฟ์ออกไปแล้วถึงจะมีเสน่ห์ แต่บางครั้งนี่ไลฟ์แล้วไม่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ไม่ดึงดูดคนสนใจครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวไปแล้วก็ให้อาทิตย์อะเขียนอะ เขียนว่า กำเทียงไต่ตี่อะ หยี่แปะกงอะ อู่เหลง
อ๋อ ครับ
บอกอู่เหลงอะ
อู่เหลง
อู่เหลง อู่เหลง
ฮกเหลง อู่เหลง
อู่เหลงอะ อู่เหลงหมายว่ามีคำสั่ง
ครับ
แล้วไปไว้ที่ตู้เซฟของเราอะ
อ๋อ ครับ
ที่
เอาที่เรา
ที่ขายของอ่ะ
อ๋อ
ขายของอ่ะ เอาตู้เซฟเราอะ ไปไว้ในตู้เซฟ อู่เหลงอ่ะ ถ้านั่นอ่ะ ไปทำ ไปขอแล้วไปติด ไปไว้ข้างในอ่ะ ไว้ข้างใน ไปพับไว้ก็ได้อ่ะนะ แล้วก็ไปติดข้างในก็ได้ ที่ตอนนั้นทำพิธีให้ไอ้ทูทีอ่ะ โอ้ย ทูทีนี่ ตอนนั้นมันติดหนี้เขา 6 ล้านอ่ะ มันทำแค่ 2 ปีอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย ทีนี้ขอลา
ประเคนถวาย สาธุ สาธุ สาธุ
ข้อสัญญามีบอกนะ จำไว้นะ ข้อสัญญา
ทำความสะอาด
ตรงนี้เราจะมาทะนุบำรุง เขาใช้คำว่าทะนุบำรุง เอากราบทุกคน เดี๋ยวจะเปิดจี้ก็เปิดจี้ที่นี่
สาธุ สาธุ สาธุ